สบายดีพี่น้องกางนดี่ตอนรับเข้าวซูซองบาลีอีกเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะตอนนี้บาลีก็จะได้ออกเดินทางไปแจ๊กเงินเนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินสดแล้วก็มีขนมจํานวนอ่าเล็กๆน้อยเนาะพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญอ่าเพื่อนอยู่ทางประเทศไทยเนาะก็คือยายของน้องกล้วยเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าเพื่อนนั้นเกิดในมื้อนี้วันคล้ายวันเกิดของเพื่อนเนาะก็คือเป็นวันที่สองเดือนแปดเนาะสองพันสิบสองเป็นวันคล้ายวันเกิดของเพื่อน เฮาก็เลยว่าจะเอาเงินไปแจกเนาะอ่าให้กับเพื่อนนั่นแหละเพื่อนส่งมาเนาะเงินไปแจกให้กับอ่าเขตต่างๆที่ยวเคยช่วยเหลือไปก่อนหนะ้านี้นะนะก็พอดีว่าผู้ใหญ่จะบุญเพิ่อนยักษ์นาเฮ็ดบุญเนาะอ่าเป็นการแจกเงินสดเนาะให้กับอ่าเพิ่นนะ่ะก็สําหรับมื้อน,นี้ก็เป็นวบรรยายวันเกิดของยายน้องกนะุก้ยเนาะกเป็นอ่าแม่ฮักของบาวลีอยู่ทางประเทศไทยเนาะ กาคอยเพลินจงมีความสุขเนาะอ่าสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงปลาสจากโลคายไข้เจ็บอยู่กับลูก,กับเต้าตลอดไปเนาะอ่ามันเกิดปีนี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะสาธุโอเคพี่นอ้องอ่าสำหรับต่อไปก็คือเราจะไปหาไผ่นั้นก้เกียมไปที่ตามรับซ้มพร้อมๆกันเนาะว่าจะมีไผ่ได้ครับอ่าของขวัญมันเกิดของเพลินในครั้งนี้เนาะก้เดินทางกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้มาอนอ่าของเพื่อนเป็นเทียบพห้อยนะพี่น้องมีหลายคนน่าจะจื้อได้อยู่สาหรับเพื่อนหลังนี้นะก็คือมีเด็กน้อยสองคนอยู่นี่นะพี่น้องก็คือน้องตอมน้องเต็มเขาก็คิดเห็นใจแล้วก็สะดูเพื่อนตลอดมากเลยนะเพราะว่าอ่าเด็กน้อยสองคนนี่อยู่น้าพ่อหน้านะพี่น้องก็คือพ่อแม่หันแยกทางกันแล้วก็แม่ก็บ่ก่อยบอเบิงแยงปันใดนะ เอาก็เลยว่าจะเอาเครื่องมาให้เพิ่นนอนเอาไว้จุจายในสิง่งจำเป็นนะสบายดีต้อ,อ,อมเฮ็ดยังอยู่เลยไม่เฮ็นยัง,อง,องเอาน้องที่เมื่อกี้เห็นเจ๊น้องมาเนี่ยผู้นี้นเ,เป็นลานเนาะปเป็นลูกของพอ่อนาเพื่อนอะไรเนาะอนณะพ่อน,า,อนากับเมนาไปท่งไั้น น้าบ่าวเนาะแม่นาโอ้บวสบายที่เออน้าบ่าวเป็นบัสุสบายเนาะพอนาเป็นบัสุสบายน้าบ่าวเนะนาะน้าบ่าวเป็นน้องของแม่เป็นยังกเกาะเพิ่นเป็นยังเป็นไข่เป็นไข่เป็นจักมือเราโอ้หนึ่งบู บูฮูไายเบาหรือว่าบูฮูจีเบา่บูฮูเบาโดยโอ้พรเจอออายยไม่อบบตองกนเที่ยนี่อ่าเม่นหาเิ่นก็อยูนาะสบายดีไงหาย่สบายอ่ะเต้มไปทางไหนโซนนี้ไม่ได้ไปทางไหนไ่ได้ไป เห็น,อ,บบนอย่างแต่ละมือแต้มเห็ดอยังไม่เห็นอย่างอย่างหน่อยนะบบนอย่าลายตลอดอยังบ่ได้เข่าของเฮียนถนอมประมาณบนันทีหนึ่งเดือนเก่าเนาะจึงเข่าเนาะก็สิเข่าที่เฮียนตีนี่นะเข่าเข่าในรถเที่ยวเสียก็ยังครบสองคันอันน,นี้รถของน้องแต้มอันนั้นรถของน้องต้อมเนาะแล้วก็น้องเนอ็กน้อย สวัสด <jogo os. S 3> ีครับพอมอาวัาาสบายดีไั้โอ้เป็นยังเนี่ยเบหัวได้จักมือเรเลยมือวันนี่สองมือเนาะเอาฮะลูกันนาะอ่อแม่ Bà con ăn muốn kín, ơi. kín, ơi. kín ơi, à, đây. <laughs> Sư này kỳ lời hoài về, A chi đây chọc nhao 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 chi cái nhao đây, nhao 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 con nhao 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 ปงลำเออเต็มแซวอ่ะแซบต้องแซวอ่ะกินข่าวแล้วลกินแล้วกินกับอย่างมันนี้โบช้บางวากินกับผักอ่ะกับนอ่กับซี่นอ่ะโเต็ม <c oughs> กินอย่าง กินพักกินพักมากาพอดีว่ามื้อนี้หั่นพอดีมื้อนี้ฮั่นมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิผลส่งเงินมาทัดบันเกิลให้เพิ่นวันที่2เดือน8นี่แหละอ่าอ้ายก็เลยซื้อขนมมานี่ห่อนหนึ่งนะฮ้อนละลอยไปหน้องนี่เอาไว้อันนาให้ปั่นกันกินเดนะมดเท่กันหน่อยนะปั่นนนาบ้าวหน้าสาวกินหด้อนะ แล้วก็มีเงินเข้าใจเงินปวดละลอยนะเพียงน,นะจำนวนมีสองลอยเอาต้องเอ,เอาแต้มหักสาวไปเนอะเอาไปจ่ายในสิงยังเ,งเป็ดเนอนะอันทุนไงจะบุญทนน้ากมาจัดวันเกิดอะไรบุเป็่างทีสองคนจุนองกับโชนนี่บุเป็นในทีสบะฮะ เป็นไงมูชันเก่าเงิ่อนไป้อยากินเนซือ้อยาไม่กินขอบใจพนเพบอนได้ใช<จ>่แค้มครอบใจบ<จ>อลเต็มใช่อือก็โอเคมูชันอาจจะได้ไปบอลเงินต่อแล้วนึงอ๋อปั่นนะครอบควันนับ,บ่าวกินนั่นอึงดีใจบ่ดีใจ,ด,ใจดีใจเนาะเวยพอดันเกิดแต่เพิ่นนั่นนูวันค่ายวันเนกิดปีนี้อยู่ดีไม่แห้งเด้อเจ้า ลองว่าวังบ้านคายวันเกิดปีนี้นคายวันเกิดปีนี้คอยอยู่ดีมีแหงเด้อคอยอยู่ดีมีแหงเด้เออ่าแจ่มมาเพึ่งใครคอยม่แหงเด้อโอเคพี่น้องเอากลับกันเด้อะไอ้กลับกันเถออ่าก่โอเคเนาะตอนนี้เอาก่ามาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้นองเนาะก็คือเป็นอ่าครอบครัวของนางเทยเนาะพี่น้องเนาะไม่ห่างลูกซอง ่าแต่ว่าม่านโบเห็นแม่เพื่อนเนาะเห็นแต่เด็กน้อยอยู่เฮือนเราพี่น้องกอดเฮือนเพื่อนกอดรอมหัวรอมห้าวยางดีเนาะนี่หัวสีไข่เนาะโอู้ทู่งามนะพี่น้องหัวสีไข่เพื่อนนาะโอ้เพื่อนกอดขยันอยู่ได้พี่น้องนี่กล่องฟืนเนาะนี่นั่นเป็นเครื่องมักมักฝักเนาะมักฝักทองพี่น้องนี่โอ้สำหรับดินเฮือนเพื่อนแทบเพื่อนรอมจอดหมดเลย เนาะนี่หัวเขามีหัวจอดมั้เน่ยอันนี้เป็นเครือมอกฟักทองเนาะอันนี้หัวสีไข่กำลังเป็นกำลังเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะหัวสีไข่ได้เอาได้สิกินเนาะเลียนกันไปเนาะเพิ่นผู้่อยูพี่น้องเพิ่นอ่ะจะไปไปให้เพิ่นนี่แหละนี่โอ้ถูกคักพี่น้องในลักษณะเซลล์ของเขาเนาะเราติดตั้งไ้ แนวหอยสีไข่น่ะโอ้หลายเชียวเลยพ่อขายแล้วสำนีน่ะโอ้ทางหลังนั่นจะเป็นสวนมักเดือยพี่น้องอันนี้ต้นขาแนวหอยสีไข่โอ้ต้นขากับลายพี่น้องเนาะมีหอดมันต้่นนะมันต้นมันสัมปะหลังพี่น้องเนาะภาษาไทยว่านี่ขาเนาะโอ้ผืนกบมันได้พี่น้องแล้วมีมักนัด อันนี้เป็นปลามักเดือยพี่น้องเพิ่นปลูกต่อกับมีต้นกล้วยสลับไปน้ำนะเนี่ยพักอันนี้นะพี่น้องเนี่ยมีฮอดมักนัดเนาะต้นมะเนี่ยอันนี้เป็นพักไอตูพี่น้องโอ้งามเอาได้สิกินเลยพี่น้องลายฟุ้นยู่พุ่นแมนมัดหน่อยนี่ยู่เ่นี่กับแมนเนี่ยทางหลังเฮือนก็เป็นธงนาเนาะพี่น้องเนาะ ในตน้นกะล้วยน่ะเพื่อนกับปลูกสลับกันไปนะคือแบบนี้เห็นั้นพูดหนะ่ะต้นมันมันตน้นกะับนี่นีไ่ยอดมันกับกินได้ได้มันต้นพี่น้องแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องมักบวบเนาะพี่น้องเนาะที่เพื่อนปลูกไว้นน่อันนั้นเครื่องมักบวบมัโอ้ดูมันพี่น้องดูมันเพื่อนก็เทากับว่าได้มาโดนแล้วเนาะ มือนี้โอกาสดีที่เราได้เข้ามาเนาะให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำกันหัวจอดมันนะพี่น้องเนาะหัวเงินเพิ่นเนี่ยอนนนันนี้หัวสิไข่หลายหัวสิไขนะ่อันนี้เป็นหัวเพิ่นเห็ดจอดมันโอเคนะพี่น้องเขาเข้าไปหาเด็กน้อยนะ เราสังเกตเห็นประตูนี่ขาดนะพี่น้องมู้งบัวมันยังมาจกขาดโอเคแล้วขอบไปเลย่เด็กน้อยบักลายพี่น้องเอาให้มาอยู่นั่นเด็กน้อยเพิ่นอายเขาสบายดีเก่งกูสบายดีแตงเอ้ยมันหยาดเขานะยังไปหานางกระตัง น่ยเด็กน่อยมาเตะกูเมนกันเนาะสบายดีเพื่อนมอทุกคนสบายดีสบายดีสบายดีอันนี้อันนี้น้องจ้าอะเออเอาน้องนะแล้วกเพื่อนมาอยู่นํำกูกับเก่งเก่งมายอมมือเลยมามาใย่ยอมมือตเออเพิ่นเขาถามาแม่เพื่อนไปยังเพื่อนเราไปให้เนาะไปเฮืองละยอดทะเละเรื่องอะ่ะ เพื no, oh, me, ่อนซ่าม no? ือฮะนางไม่มือเอาเพื่อนมาเม่เพื่อนไปให้ไต่มือหนึ่งเอาแยกยัดน้ำมือเยกยัดน้ำมือเออเขาทามาเก้งันอยู่น้ำไผ่อยู่น้ำอันนอพี่น้องเยอะเท่ากันอ่ะแม่นะเพื่อนหัวเขาเขาบอกภาษาเพื่อนเพื่ได้ดีปันได แม่เก่งมาประหยัดแน่นอนแม่พันไปอยู่พี่น้องแต่อยู่เดียวเข้ายายขนมเล็กน้อยกันอะขอบใจก่อนโอ้ขอบใจอะขอบใจก่อนแ่งเอบอกน้องเห็ด้นะัยนกูขอบใจเลย <laughs> เอ<า> <laughs> เป็นปัญญาหน้าแถวอใจพนมมือกันสูงเบิ้งเอ้ยเอเ,อเ,อเ,อเอาเอาน้ไแนนอนนเนือเอาเอา อาก็คือเราเขาใหญ่เด็กน้อยเห็นเนาะการเรงเรือสองนี้นะเอาให้เก่งกับพูไปกินอ่ะให้เจ้ามดเลยเอาไปกินลายมือเนาะเอาเอาไว้ตอนแม่ได้เนาะแม่เพิ่นไปใไฮน้องพี่น้องเนาะนี่ยโอเคมาเยยยอละอันมาเปื้อนเลยเนาะ ถ้าว่าแม่พันมาแล้วก็ให้แม่กินแด่แก่แม่ไปอ่ะแก่น้องได้แม่ไปให้ทุกมือแกงอ่ะทุกมือแมเ่ไปให้ทุกมือก็เฮามากับบุคคลเห็นปรนไดเนาะเออเฮามาจาจมันเกินนเด็กน้อยกินผู้ใดยังไม่ก well ินเลยกินเลยว่าเป็นยัง กินแล้วใชยห้องเพียงวันเกิดได้เนอะสร้างห้องอะ่ะแฮปปี้เบิร์เดทูยูเนี่ยสร้างไปสร้างใช่ไปใช่อ่ะ <c oughs> อาณาเงินที่อายซี่ขนมให้คุณน้องกินเนี่ยมันเงินผู้ใหญ่ใจบุญิ่นจัดวันเกิดิ่นเกิดเมื่อน,นี้ <c oughs> แซบะเก่งแซบลำปะลำลำเออแซบนะนะจะเ,เงินให้เก่งไปเนาะให้เก่งรักษาไปดีๆดีเนีเก่งนี่เงินนี่สองร้อยบาทนะ น้องหักษาไว้เวลาแม่มาเราห้แม่ไว้เนะ้หาแม่ไว้ซื้อเครื่องักเรียนหรือว่าซื้อเข่าซื้อน้ำซื้อสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวเ่ามีนะห้แม่อันมาว่าจะได้ห้แม่ไ้อว้นไมเนื้อเอ้เออาขอบใจเพื่อนได้เอานะขอบใจสองร้อบาทหักษาดีๆเน้อ แม่แม่มาเราให้แม่ไว้เน้อเอาไ้ซื้อเกลือเปล่นวดนกินเน้อแซบ,บ,บอ่ะแซบห้องเพลงมันเกิด่นนู้เป็นบ่หนึ่งสองสามแฮปปี้เบอร์เดททูยูห้องน้ำอายไหมแฮปปี้เบอร์เดททูยู Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you to you อโอเคท่านไอ้กับกันเนะอะโอเคไอ้กับกันเนะอะเราแม่มาเอาหาแม่ไวนะ้เนอะบาของเาวลี่เอามาให้สิเนอะเป็นมันเกิดของผู้ใหญ่แกบุญเพิ่นเนื่งเองอโดยโดยภาษาอื่น เออโอเคกลับกันบาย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 กคนบายบายบายไอยก่าโอเคเนาะตอนนี้เฮากได้เดินทางมาอีกเพื่อนหนึ่งพี่น้องก็คือเป็นเพื่อนของน้องเคียนกับน้องแคนที่ว่าพ่อแม่เพื่อนป้ากันแล้วก็ไปยุแม่เพื่อนไปยุเบี้ยงเนาะแล้วก็พ่อเพื่อนอย่างนี้ขาว่าตอนนี้เป็นบ้าแล้วนะไปยังเนาะเฮากันเลยว่าเอาขนมมาตอน น้องน้อยนึงเราไปนอนเนาะไปตอนนี้ตามข้าวซอฟทามก็คือน้องเพื่อนไปเสียหนาให้น้ำในเถ่าเพื่อนเนาะเข้าไปบริเวอันนี้เป็นให้นะอู้งามเนาะไปน้องเาให้อันนั้นเป็นเป็นเฮือนเนาะเป็นเฮือนแล้วก็เฮ็ดให้ทั้งหลังเฮือนใส่บริเงณน้ำกันพี่น้องขนาดเด็กน้อยทำนี่เนี่ยเสียหนาให้ตากแดดดไม่มีม้วนชื่อ ไปบงน้เนาะที ian, ่นองเนาะมันวบายเดดเลยเนาะที <t ian> ่นอนบงน้องๆเป็นเสียนยัง้นครับเบิ้งมมอเลยดีที่เป็นเสียนยังห้ กลางคืนสบายดีสบายดีเคนอ่อเคนสบายดีสบายดีสบายดีครับสบายดีสบายดีนะเท่าสบายดีเพชรดยังอยู่ดิบายให้โอ้ยให้พวกตื๊บๆเข่าบายกบเข่าตายไปหินเคนเคนมาพี่ก่อนมาไหมหายลมน้ำหนึ่นิดมามานางบอลบ่มีเข่าพี่ไหม มื้อนี้เฮาบุกมาฮอดไห้นะมาพี่วาเนาะนังนี่เออนังนังพี่วานั่งพี่นักินหน้ามาทางนี้โอ้กินหน้าอันกลองเอ้อเฮ็ดหยังอยู่เด้วให้ไวให้บ่ฮ้อนนะฮ้อนเหงาออกเลยเนาะบ่ใส่หมวกเด้เลยคือบ่ใส่หมวกบ่มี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 ก็ใส่เด้อหมวกบ่ใส่ เริ่มเมื่อจะอยากให้เมื okay. okay. ่อแค่แค่กว่เสียบุเสียลูกเอาแม่นะนะ่มาหมอนเอาขนมมาให้มุนี่น่ะนี่อยากกินนะกินข้าวแล้วมุนี่กินแล้วกินแล้วกินกับไงกินกับผักค่ะกินกับผัก พักยังาผักอุ่นกอค่ะอร่อยไหมไม่ไม่อร่อยขอบใจแล้วใจเลยใจเอ้ยเพราะขนอมเด็กน้อยกินขนมงงนะกินกระพักมันก่อหน่อยยังออกมือเล่นตามเที่ยวเห็นโอ้มือมันเปื่อยกินเลยกัดซะเลยไม่ต้องบิดจนนั่นเลยมือเปื่อยตัดเลย เรียมืออีกไม่ต้องโอโมโมมันเจอกัดเลยกัดกินเลยแซบอ่ะแซบโดยโอ้แซบอร่อยไหมอร่อยค่ะอร่อยอ่ะเอาไ้ให้แม่เ่ากินแล้วเนอะโดยอ่ะเอาหมดเลย,ด,ยดีใจอ่ะเผาเชื้อนั่งก่อนเ <laughs> ด็หดหนอนเอาี่นองเนาะ พอดีเขานั่งอยู่กลางแดดเลยอยู่กลางไฮแบบนี้เนะพี่น้องนะ้อนเอาะเส่มหม้วกด้วยบนนึงมันสบายเนอะแล้วก็เขาจะากเงือนให้เติมเป็นเงินของปุ้ยไงแบุญเนาะอพี่น้องนะอบาทนาะพี่น้องพอดีบาท ให้พุ่นละล้อยนะพี่น้องเลยขอบใจนางลงใจเด้อขอบใจน้ำทานพี่ยายใจบุญเน้อนี่นี่แคบเอาไวปซื้อเกลือเป็นนัวเอาไปซื้อขนมช่วยในแถาเน้อโดยบ่ตกใจกินแบบบ่มีประโยชน์เน้อโดยซื้อซีนมากินได้โดยนี่ซื้อปลาซีนอย่างเมากินนี่กินแต่ผักไ่นะโดยดีใจอ่ะ ดีใจเลยดีใจไอ้พรมันเกิดแต่เพื่อนแดงมันหนีไปมันเกิดเพื่อนเลยไอ้พอนัมันเกิดเป็นไรมันเกิดปีนี้ขอนเกพรมันเกิดวพต่างของไอ้พรให้ยายน้องกล้วยให้ยายน้องกล้วยจงอยู่ดีมีแห้งจงอยู่ดีมีแห้งปลาสจากรลงไฟไข่เจ็บปลาสจากรลงไฟไข้เจ็บเงินคำไหลมาเทมาเงินคำไหลไปเทมาสาธุ เช่นเช่นขอบใจเนาะเพื่อนนะขอบใจแม่นี่ขอบใจเด้อหินโอเคโอ้เดราะห์หลายน,นนะเนาะไม่เท่าขอบใจเพืนเนอ่อนน่ะขอบใจเออน้ำทานผู้ยไยใจบุญเออม,มอมื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดก็ขอให้มีความสุขเอออย่าหามีเจ็บมีเป็นขอให้ สุขดีมีแห้งตลอดไปเด้อกาโอเคนะพี่สันเขากลับกันเลยกินเนื้อกับนมสู้เข้าก้ากินเลยสู้อ้ายสู้นอนกินได้เลยกาเป็นบ๊ายบายเพไปนนะบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายโอเคนะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้เนาะกาเป็นวันค้ายวันเกิดของยายน้องกล้วยอยู่ทางประเทศไทยพ่นะความจริงอ่ะเขาจะไปให้แม่นมีอยู่หลายเคสเนาะเพราะว่าเพื่อนฝากมัน หนึ่งพันกับหาลอยบาสนะพี่น้องเนาะเข้าก็ไปแจกยายให้เขตใดก็สองลอยบาทเนาะกับมันถืออยู่หาหาครอบครัวหาเขตเนาะเก็คือหนึ่งพันบาทส่วนอีกห้าลอยบาสเข้าไปซื้อขนมไปแจกแต่ละเที่ยวก็เที่ยไปนะเนาะกับทั้งหมดก็มีเงินอยู่หนึ่งพันบาทกับขนมมันเก้พันกับละหอยนะพี่น้องเนาะกับมีหาเก้าเนาะตอนนี้เข้าได้แจกไปมีสามสามครอบครัวเนาะสามเขตด้วยกัน ก็คือ,อเงินมืดไปหกร้อยบาทแล้วก็ขนมมืดไปสามอันเนาะตอนนี้ก็คือยังเหลืออยู่เงินสี่ร้อยบาทเนาะพี่นนะ้องเนาะกับขนมอีกสองหอ่อก็แสดงว่ายังเหลืออยู่สองเคสที่เขาจะไปเนาะกับความจริงเขาจะไปให้อ่าน้องน้องหนุ่ยกับน้องเนียมแดนเนาะอ่าตอนที่ไปไปหาน้องต้อมบางแต้มนะแต่ว่าเพิ่นป่อยู่เนาะกับประสารจะให้กับ,าากบโอเคเนาะสำหรับวัานค่ายมันเกิดปีนี้กับบาหลีกับพอให้อ่าย,าย้ายนะ้องกล้วยเนาะ ตงอยู่ดีมีแห้งป่าสะจกักหลงแพกับเจ็บเงินคำไหลมาเทมาเนาะสิ่งที่เพื่อนหามาในมือน,นี้ก่ขอขอกลับไปหาตัวทานหอยเทาพันเทาเนาะสาธุโอเคพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้อ่าเาวลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะสว่นวนมาจะเป็นคลิปใดรายยูใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเขาคือเดิมเนาะสำหรับอ่าคลิปนี้เนาะเาวลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะสบายดี